เห็นไหม นี่อ่ะตั้งการพี่
นี่ครับดูครับ รูปร่างส่วนสูงต่างๆครับ
หนึ่ง
ความได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักเท่านะครับ
เฮ้ยขอบคุณมากครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
พี่ชายขออนุญาตนิดนึงนะขออาทิตย์นึงนะเรื่องนึงใช่พี่ขออนุญาตนิดนึงอ่าน้ำตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับผมสกุลชัยเล็ก เดอะแป๋งกองปราบครับ
ไฟนี้ซ้อมมากี่วันครับ
เดือนกว่า
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ไปมินบุรีครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
มีรณชัยเมสซี่ พวกกาก้า
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ ยี่สิบสี่ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบแปด
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบแปดครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
เขาก็ได้นอกก็ได้ครับ
แล้วอย่างวันนี้เราเจอเพชรสมุยเคยเจอกันยัง
ไม่เคยครับ
เป็นไฟแรกเลย
ใช่ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
ได้ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
มวยหนักศอกหมัดเนี่ย
แล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็รอดูบนเวทีครับ
ยังเปิดโควิดมานี่เราต่อยไปกี่ไฟต์แล้ว
สองครับ
สองไฟต์ไฟต์แรกนี่ต่อยที่
ที่ลุมพินีครับ
อืมเป็นไงเจอใครครับวันนั้น
เจอประจักษ์เทพครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกยกสี่
เวทเท่าไหร่วันนั้น
ร้อยสามเก้า
แล้วอย่างไฟต์สองนี่เราเจอ
เจอยอดอีทีครับ
ที่
ที่ลุมพินีครับ
ลุมพินีเหมือนกันเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามแปดครับ
ร้อยสามแปดเป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
ออกพลาดแพ้เข้าคะแนนมาแล้ววันนี้ไฟต์ที่สาม
ครับ
วันนี้เจอเพชรสมุยเวทร้อย
สามแปดครับ
ร้อยสามแปดเมื่อกี้เห็นสอบแล้วเกินอยู่
หนึ่งปอนด์ครับ
อืมไม่มีปัญหาเนาะ
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ก็ร้อยแล้วครับ
ร้อยเนาะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
ไม่มีปัญหาเรื่องบาดเจ็บเนาะ
ครับ
อ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
สี่ห้าร้อยได้
อืมอ่ะเราคนจังหวัดอะไรครับ
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากแฟนมวยนะครับ ผมสกุลชัยเล็ก ฝากช่วยเป็นกำลังไอ้กำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะทำให้ดีที่สุดครับ
ครับขอบคุณมากครับโอเคแฟนขอบคุณมากครับ
มาดูคนนี้กันหน่อยครับผ่านเรียบร้อยนะครับ ลดเท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวว่ากันนะครับ สวัสดีครับแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับผมเพชรสมุยลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับ
เพชรสมุยลูกเจ้าพ่อโรงต้ม
ครับ
รอบแรกชั่งเป็นไง
รอบแรกเกินจุดหนึ่งครับ
เกินจุดหนึ่งนะครับก็เดินไปเดินมา
ครับ
ผ่านแล้ว เป็นไงบ้างครับไฟนี้ความฟิตซ้อมซ้อมมากี่วัน
ก็ซ้อมมาประมาณยี่สิบกว่าวันครับ
ยี่สิบกว่าวันตามตามธรรมเนียมปกติก็ซ้อมกันประมาณนี้
ครับ
ฟอร์มหลังเราเป็นไงบ้างครับ
ความหลังชนะน็อกเสือแบล็คครับ
นานหรือยัง
เมื่อเดือนที่แล้วที่เอ่อบุรีรัมย์ครับ
อ๋อบุรีรัมย์ไม่ตกรถไปด้วยกันนะครับ
ครับ
โอ้โหถือว่าฟอร์มโอเคเลยสภาพร่างกายตอนนี้เท่าไหร่
ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้
ครับ
นะครับ ส่วนสูง
ร้อยหกสิบสี่
ร้อยหกสิบสี่น้ำหนักปล่อยๆเลยครับ
หกสิบแปด
หกสิบแปดนะครับวันนี้พิกัดนี้โอเคไหม
โอเค
ได้เลย
ครับเพราะว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ต่อย
นะครับ
นานแล้วก็ไม่ลดหนักนานเป็นปีกว่าไม่ลดหนักแบบนี้ครับ
ไม่ได้ชกราชดำเนินนานยัง
โอ้นี่จะสองปีได้มั้งสองปีเกือบสามปีได้มั้ง
กับ เออชอบชอบไหมถ้าจำถ้าถ้าจำย้อนย้อนกลับไปเวทีราชดำเนินเราชอบไหมกว้าง
ก็ก็ปกติก็ต่อยไปที่ราชดำเนินครับก่อนที่จะว่า
ๆเออ
มาไปต่อยไทยไฟท์แล้วก็กลับมาต่อยห้ายก
ก่อนจะไปไทยไฟท์ก่อนจะกลับมาพวกอตกพวกอะไรแถวนี้เนาะเออ
ใช่แต่ก่อนมันก็ต่อยอยู่ราชดำเนิน
ก็คือสองปีที่แล้วเราก็อยู่นี่เออ
ครับ
ผู้ชกเคยเจอกันมาก่อนไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเลยศึกษาเกมการชกเข้ามาบ้างไหมครับ
ก็ดูดูดูใน YouTube ดู ดูคลิปมาอยู่
ซ้อมๆดูอยู่นะ
ครับ
เราเป็นคนจังหวัดไหนครับ
อุบลครับ
ฝากพ่อแม่พี่น้อง
ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องทางอุบลแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้ผมจะทำให้เต็มที่ครับแล้วก็ให้เอาชัยชนะมาฝากแฟนๆ เอฟ ซี ทุกคนครับ
โอเคขอบคุณมากครับนี่คือเพชรสมุยครับลูกเจ้าพ่อโรงต้ม